เคนะครับผมสรุปมาครับไอ้เยลลี่ที่เราแช่ไว้นะครับผมกับตอนนี้นะมันหายไปแล้วนะครับ อืมมันหายไปแล้วนะครับนั่นก็แสดงว่าถ้าเป็นคนหรือคนอื่นเขาใช้พวกน้ำเป๊ปซี่ปะ น่าจะเกี่ยวนะอันนี้คือมันหายไปเลยอันนี้คือผมทิ้งไว้เกินนะผมน่าจะทิ้งไว้สองวันนะครับ เมื่อวานนี้ดิผมเพิ่งทิ้งไว้เมื่อวานนี้เองนะ เฮ้ยเดี๋ยววันไหนที่ผมไปฉีดวัคซีน ไม่ใช่ว่าเถอะ คือเมื่อวานนี้ผมไปฉีดวัคซีนนะครับแต่ว่าเนี่ยทุกคนดูเยลลี่ดิ ตอนนี้คือมันหายไปแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรมากที่มันนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อยากให้ผมทดลองแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับแต่วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย จบด้วย นี่ อันนี้คืออะไร เอิ่มจบด้วยท่าสวยๆอย่างเช่นนี้ <laughs> ใช่ดิท่าอะไรวะ นี่ไงท่านี้ จบด้วยท่านี้โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย